โอ้โห วันนี้อากาศดีมาก อากาศอยู่ที่ เท่าไหร่ 2 องศาทุกคน <laughs> เมื่อวานนี้ยังอยู่ที่ 8-9 องศา วันนี้ 2 องศาค่ะ ตอนเช้าแดดออก อากาศเย็นเดี๋ยวลีต้องพาน้องหมาออกไปเดินอีกแล้ว ตอนนี้ 3 โมงกว่าค่ะ ดู น้องหมาพร้อม สวัสดี สวัสดี น้องหมาพร้อมค่ะ พร้อม ลีก็พร้อม ทุกคนดู เริ่มหนาวแล้วว่ะทุกคน ดูมันเริ่มเป็นแม่คะนิ้งแล้วที่สนามหญ้า ตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลของหมู่บ้านนะทุกคนดู มันเป็นแม่คะนิ้งอะ เนี่ย แล้วน้องหมาก็ชอบนะ เพราะว่ามัน น้องหมาเขาขี้ร้อนเนาะ เนี่ย ตรงที่มันโดนแดดมันก็จะเริ่มละลายเนาะ ตรงนี้มันเป็นสนามฟุตบอลค่ะทุกคน สนาม activity ของหมู่บ้าน อากาศดีมาก ดู สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ ดูบรรยากาศลีให้ดูบรรยากาศ พาน้องหมาออกมาเดินค่ะทุกวันเลย ก็เดี๋ยว นะให้ชมบรรยากาศสวยๆ หนาวมากค่ะช่วงนี้ 2 องศา ก็ไม่มากอะแต่ก็เย็นนะทุกคน ดูค่ะ เนี่ยทุกคนเขาบอกว่า เห็นลูกอันนี้ไหม มันเป็น
เขาบอกว่าถ้าปีไหนมันออกเยอะนะ ปีนั้นนะหิมะจะตกเยอะด้วย ก็มาลองดูกันทุกคน
ก็มาดูว่าจริงไหมว่าหิมะมันจะมาเยอะปีนี้ โอ้โหเฉอะแฉะค่ะทุกคน เพราะว่าฝนมันตกไปเมื่อวันก่อน เนี่ยค่ะทุกคนสวยมาก เขาเริ่มเป็นแม่คะนิ้งแล้วอะ
ก็มาเข้าหัวข้อคลิปค่ะทุกคน ว่าทำไม ไม่อยู่เมืองไทย แต่งงานกับฝรั่งผู้หญิงหลายคนเลยที่เขาไม่จำเป็นต้องดิ้นรนมาอยู่เมืองนอก ก็มีแฟนเป็นฝรั่งแล้วก็อยู่เมืองไทย ก็ได้ เนี่ยแหละค่ะหัวข้อนี้คือเพื่อนถามมาเพื่อนสมัยเรียนนะคะเรียนมหาลัยด้วยกัน แล้วเราเป็นเพื่อนกันทางเฟซ <laughs> เข้าบ้านไม่ได้ มันก็มีเหตุผลแตกต่างกัน เหตุผลแตกต่างกันในที่นี้คือคนผู้หญิงไทยบางคนเนี่ย เขาไม่อยากมาเขาไม่อยากมาอยู่เมืองนอก เขาไม่อยากมาทำงาน ไม่อยากมาดิ้นรนหรือฝรั่งอาจจะสาเหตุมีหลายสาเหตุยกตัวอย่างเช่นฝรั่งอ่ะเขาอาจจะทำงานอยู่ที่เมืองไทยแล้วเขารักเมืองไทยเขาอยากอยู่เมืองไทยเขาก็เลยไม่ต้องการที่จะมาอยู่ที่กลับมาอยู่ที่บ้านเขาแล้วพาเรามาอยู่ด้วย แล้วสองก็คือฝรั่งบางคนอ่ะ คือ เขาไม่สามารถที่จะนำผู้หญิงต่างชาติหรือผู้หญิงไทยแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนมาอยู่ที่นี่ได้ เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างประเทศนอร์เวย์ มันจะต้องมีข้อกำหนดนะคะว่าคุณจะต้องมีรายได้ต่อปีเท่าไหร่เท่าไหร่ ถึงจะเอาผู้หญิงมาอยู่ด้วย คือเขาไม่อยากให้เอามาแบบเอามาแล้วรัฐบาลต้องเลี้ยงดูแทนที่สามีจะเลี้ยงดู เพราะว่าสามีเงินเดือนไม่พออะไรอย่างเงี้ย นะก็นี่ก็คือยกตัวอย่างนะคะว่าทำไม เขาถึงไม่พาเรามา ฝรั่งไม่พาเรามาที่นี่นะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือฝรั่งเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่ที่นี่ แต่ว่าเขาไปพักร้อนที่เมืองไทย เขาไปพักร้อนหรือไปทำงานระยะสั้น ๆ แบบเนี้ยเออลูกเมียก็ยังอยู่ที่นี่ แล้วไปอยู่ที่นู่นระยะสั้นๆโอ้โหผู้ชายมันเปล่าเปลี่ยวใช่ไหมเราไปเจอแบบผู้หญิงไทยนะคะ ก็นะ ก็อยู่ชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายสาเหตุนะคะ แล้วก็ผู้หญิงไทยบางคนเนี่ย ที่ไม่อยากมาก็คงอาจจะเป็นเพราะว่าคือเขารักความเป็นไทย คือของข้าวของทุกอย่างคือมันสะดวกสบายว่างั้นเถอะอยู่ใกล้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสวนเสเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยคืออาหารการกินอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะชอบแบบนั้น หรือเขาอาจจะมีการมีงานทำอยู่ที่เมืองไทยแล้วหมายถึงผู้หญิงนะ ก็นั่นแหละค่ะแล้วก็ เพื่อนก็ถามก็เพื่อนคนนี้ค่ะก็คือบอกว่าเนี่ยมีเพื่อนบ้านอยู่คนหนึ่งนะอยู่ที่ บุรีรัมย์เขาเป็นคนบุรีรัมย์นะคะ ก็เนี่ยแฟนเขาก็มาหาบ่อยๆเขาก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำอะไร ก็วันก็ ว่างๆก็ไปช่วยพ่อช่วยแม่ทำนา คือผู้หญิงไทยคนนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือไปเที่ยวห้างวันๆก็ไปเดินช้อปปิ้งคือสามี ว่างๆไอ้สามีก็จะมาหาปีละครั้งสองครั้งเขาบอกอย่างนี้เออนะ มันก็แล้วแต่เหตุผลนะคะ ทุกคนมันก็แล้วแต่เหตุผลแต่ว่าอย่างถามลีว่ามาทำไมมาเมืองนอกทำไม คือมันเป็นความฝันของแต่ละคนนะทุกคนคือลีไม่ชอบอะไร คือเคยพูดไปนานแล้วว่า คือไม่ชอบอะไรที่อยู่กับที่ชอบดูความเป็นคือชอบอะไรที่มันใหม่ๆ แปลกใหม่ลีชอบท่องเที่ยวชอบไปเจออะไรใหม่ ๆ ชีวิตใหม่ ๆ คือไม่อยากอยู่กับที่ว่าอย่างนั้นเถอะคือมาก่อนมาที่เมืองนอกอ่ะก็ตัดสินใจเนี่ยคือคิดไม่มากเลยนะทุกคนก่อนตอนที่ลีแต่งงาน ตอนที่ลีแต่งงานครั้งแรกที่มาอยู่ที่นอร์เวย์นะลีไม่คิดมากเลย คือได้ฝรั่งปุ๊บแต่งงานแล้วก็ไม่คิดมากเลยนะ คือ อยากมาอยู่ค่ะอยากมาอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วคือมาเลยแล้วไม่เคยได้ร้องไห้เลยนะทุกคนมาอยู่ที่นี่ถามว่าใหม่ๆคิดถึงบ้านไหมก็คิดถึงเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าพอเรามาเจอสังคมที่นี่ได้ทำงานได้ไปเรียนเราได้เจอผู้คนมันก็ทำให้เราลืมเองลีอาจจะเป็นคนใจแข็งนิดนึงนะก็อาจจะเป็นได้แล้วที่สำคัญคือที่ลีอยากมาเพราะว่าคือสำคัญคืออนาคตค่ะคิดถึงอนาคตอนาคตในที่นี้คือก่อนที่ลีมาลีมีเพื่อนคนไทยนะคะที่อยู่ที่นอร์เวย์หนึ่งคนเขาก็จะบอกสวัสดิการที่เมืองนอกเป็นยังไงอย่างหนึ่งที่ลีชอบที่สุดก็คือ สังคมความเป็นอยู่เขาอยู่แบบตัวใครตัวมันอยู่อย่างไม่วุ่นวายกันอยู่อย่าง เงียบๆเรียบๆไม่หวือหวาสังคมที่นอร์เวย์ไม่มีการแข่งขันไม่มีการแบบอิจฉาไหมคือมนุษย์เราเนาะมันอิจฉาแต่ว่าไม่ออกหน้าออกตาไม่ทำแบบโอ้โหเธอมีรถเบนซ์ฉันต้องมีรถเบนซ์บ้างเธอซื้อนู่นซื้อนี่กระเป๋าฉันต้องซื้อบ้างที่นอร์เวย์ไม่มีนะไม่สนใจคุณอย่างน้อยๆคุณสะพายกระเป๋าหลุยไปเดินห้างไม่มีใครคนนอร์ทเขาไม่มาสนใจไม่มาถามไม่อะไรคือเขาไม่แคร์เลยค่ะทุกคนอย่างดาราอย่างเงี้ย ดังๆนะไปเดินชนไหล่กันก็จะไม่มีการมาถ่ายรูปมาขอเซลฟี่อะไรเงี้ยไม่มีนะทุกคนคือชีวิตเรียบง่ายมากคือสิ่งนี้แล้วที่อย่างอีกอย่างนึงมันเป็น ชีวิตที่ slow life คือไม่เร่งรีบไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรวุ่นวายนะลีชอบแบบนี้ไงลีถึงคิดว่าแรกๆก่อนมาอยู่ลีคิดเหมือนกันนะทุกคนว่าโอ๊ยจะอยู่ได้นานไหมอยู่สัก10 ปีทำงานเก็บเงินแล้วกลับเมืองไทย มันไม่ใช่แล้วทุกคนตอนนี้ลีว่าลีกลมกลืนไปกับ สังคมประเพณีคนนอร์ทแล้วคือ กลับไปเมืองไทยได้อาทิตย์2 อาทิตย์ก็เริ่มคิดถึงที่นี่ หลายๆคนอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่นานเรามามีเพื่อนมีสังคมมีอะไรที่นี่แล้วใช่ไหม ก็นะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเราคิดถึงอนาคตลีเป็นคนที่คิดถึงอนาคตถ้าเราได้ทำงานแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยเงินเกษียณทุกคนทุกคนล่ะค่ะที่มาอยู่ที่เอายกตัวอย่างที่ประเทศนอร์เวย์ที่คุณได้ทำงานเนี่ยแก่ตัวไปเนี่ยไม่ซีเรียสเลยไม่กังวลไม่อะไรเลยนะทุกคนเพราะว่าเรารู้ว่าเรามีเงินเกษียณกลับไปอยู่เมืองไทยก็ได้ตอนเกษียณคือถ้าไปอยู่เมืองไทยตอนเกษียณเรามีเงินกินนอนกินทุกเดือนทุกเดือนแต่บางคนที่บอกว่าฉันอยู่เมืองไทยตอนนี้ฉันก็นอนสามีส่งเงินไปให้ใช้ทุกเดือน ก็โชคดีไปก็แล้วแต่ความชอบนะคะก็แล้วแต่ความชอบคือผู้หญิงไทยบางคนอยู่ที่เมืองไทยก็สามีก็ส่งเงินไปให้สามีหรือเปล่าไม่รู้อาจจะเป็นฝรั่งรับเลี้ยงเป็นเมียเก็บหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ความชอบไม่ผิดนะคะ คือเขาก็ได้เงินเดือนทุกเดือนเขาก็อยู่ที่เมืองไทยสวนเสเฮฮาไปอยู่ที่เมืองไทยก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าลีนึกถึงอนาคตของตัวเองคือแน่นอนเลยว่าแก่ตัวไปเรามีเงินเกษียณมีเงินเดือนเป็นก้อนกินนะไม่เดือดร้อนไม่อะไรทุกวันนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนนะการทำงานไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเดือดร้อนเรื่องไม่ดีเรื่องแบบโอ้โหน่าเบื่อหน่ายเรื่องแบบ ทุกคนส่ายหัวมันแล้วแต่งานนะ ถ้าเป็นเมืองไทยอาจจะใช่ลีเคยทำงานที่เมืองไทยเป็นลูกจ้าง4 ปีเนี่ยโอ้โหแบบทุกคนมันต่างกันลี้ลับกับการที่เป็นลูกจ้างอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะลูกจ้างประเทศนอร์เวย์นะทุกคนแบบหัวหน้ายังกลัวเราเลยอะเจ้าของกิจการก็ยังกลัวเรา นะ เพราะว่ากฎหมายที่นอร์เวย์เขาคุ้มครองผู้บริโภคมากกว่า <laughs> มากกว่านะทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนเพื่อนคนนี้ถามว่าทำไมต้องมาอยู่ที่เมืองนอกคือหนึ่งความชอบส่วนตัวอยากมาอยู่อยากโอ้โหแบบเออฉันได้มาอยู่เมืองนอกนะอะไรเงี้ยเออแล้วที่สำคัญมันเป็นความฝันนะคะทุกคนอย่างทุกวันนี้นะทุกคนถ้าลีได้อยู่ที่เมืองไทย ลีก็ทำธุรกิจอยู่ที่เมืองไทยกับครอบครัวลีก็อยู่เมืองไทย แต่ถามว่าอนาคตรู้ไหมไม่รู้ เราไม่รู้เลยอนาคตเป็นยังไง กิจการจะดีหรือไม่ดี เงินเกษียณก็ไม่มีเจ็บป่วยจะทำยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบัดดี้ เขามีน้องหมาทุกคน เดี๋ยวให้ดู อะไรลูก เขามีคนพา น้องหมาเดินเล่นหน้าบ้าน <laughs> บัดดี้เอ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้หญิงไทยที่อยู่เมืองไทยอ่ะทุกคนที่เขาไม่ต้องการมีอ่ะมีลีรู้จักเพื่อนบ้านอยู่คนหนึ่งปีที่แล้ว พี่สาวเขามาเล่าให้ฟัง นะว่าน้องสาวเขาอยู่บ้านเฉยๆเขาก็ไม่ปิดบังนะคะ ทุกคนเขาหลอกฝรั่ง3คนเลย คือเขานั่งอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็หลอกเขาก็ผัดกันให้ฝรั่งมาหา คือปีหนึ่งเนี่ยฝรั่งเขามาเมืองไทย คือเขาคงมีครอบครัวแล้วล่ะ แต่ว่าเขายังไปทำงานหรือไปพักร้อนที่เมืองไทยเนี่ยเขาก็จะแวะไปหาอาทิตย์2อาทิตย์ปีหนึ่งอะไรเงี้ย คือเขาคบกับฝรั่ง3คน มันก็มี เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กด้วยกันเลย แต่ว่าคือโตๆกันก็เลยแยกย้ายกันไปไม่ได้ติดต่อ แต่ไปเจอพี่สาวเขาเมื่อปีที่แล้วที่ลีกลับเมืองไทย เขาก็มาเล่าให้ฟังนะ เขาก็คบกับฝรั่ง3คน นะ ก็ผลัดเปลี่ยนคือ รถก็พยายามอย่าให้รถไฟชนกันนะ พี่สาวเขาก็เล่าติดตลกนะ คือน้องสาวไม่อยากมาเมืองนอกหรอก เขาก็มาเล่าให้ฟังเขานอนอยู่บ้านเขาก็ได้เงินเดือนใช้ฝรั่ง3คนอะไรเงี้ย คือ ก็นะรถก็มันก็มีอาชีพนี้เยอะนะทุกคนก็แล้วแต่นะลีไม่ได้ว่าอะไรนะ คือทำได้ก็ทำไปนะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็เพื่อนลีถามนะว่าลีก็ตอบไปแล้วแหละว่ามาอยู่ที่นี่เป็นยังไงลีมีความสุขที่จะอยู่ที่นี่นะทุกคนแล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบอย่างที่ลีทำ YouTube ให้ดูหลายๆคลิปก็คือมันเป็นอะไรที่แบบ slow life มากๆที่นอร์เวย์นะ เป็นอะไรที่วันหยุดก็คือหยุดจริงๆ นอนอยู่บนโซฟา แล้วก็อยากทำอะไรก็ทำไม่มีใครมากดขี่กดบังเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรกดขี่แล้วก็บังคับเราได้นะเราปกครองตัวเองค่ะอยู่ที่นี่ถึงแม้เราจะมีสามีแต่ว่าทุกคนให้เกียรติกัน คือเราเสมอภาคกันนะคือช่วยกันทุกอย่าง นี่แหละค่ะทุกคน เหตุผลที่ลีอยากมาอยู่ที่นี่ แล้วก็ผู้หญิงไทยบางคนก็อยากอยู่เมืองไทยก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็โอกาสของแต่ละคนนะ ก็นะคะทุกคนลีขอบคุณที่เข้ามารับฟังลีบ่นอีกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกับลีคลิปหน้านะคะ กดติดตามแล้วก็เขียนคอมเมนต์มาคอมเมนต์นะคะ มาคุยกันได้ค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ